สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูราคากลางขุนแผนรุ่น 3 ออกปีพ.ศ. 2543 นะครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกรับ ปัจจุบันนะครับราคาเล่นหารุ่นนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมนะครับจะไล่ ราคาเล่นหาในปัจจุบันนะครับให้ดูกันทุกพิมพ์นะครับทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ สำหรับขุนแผนรุ่นนี้นะครับก็เป็นขุนแผนรุ่นนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของสายหลวงพ่อสาครวัดหนองกรับนะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคาเช่าหา ก็ต้องถือว่าราคาไม่ได้ลงจากช่วงพีคๆมากนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่า แต่ละออปชันนะครับแต่ละเนื้อ เล่นหากันเท่าไหร่บ้างนะครับ เรามาดูนะครับ พิมพ์แรกนะครับ องค์แรกจะเป็นพิมพ์ใหญ่ องค์นี้นะครับจะเป็นเนื้อชมพู ลักษณะของเนื้อชมพูนะครับจะเป็นเนื้อชมพูอ่อนๆนะครับ จะไม่ใช่ชมพูเข้มๆนะครับเหมือนกับขุนแผนปี46นะครับ ขุนแผน ปี43นะครับเนื้อจะออก ประมาณนี้นะครับจะไม่เข้มนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นองค์ท็อปนะครับของขุนแผนปี43นะครับด้านหลังจะฝังพระปิดตาและตะกรุดนะครับตะกรุดทองคำ องค์นี้นะครับปัจจุบันนะครับเล่นหากันอยู่ ประมาณ 150,000 บวกลบ ตามสภาพพระนะครับ ช่วงพีคๆเนี่ยขึ้นไปถึง 200,000 กว่านะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณสัก แสนต้นๆถึง 150,000 บวกลบแถวๆนี้นะครับ ทางเนี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพพระด้วยครับพระมีกระเทาะมีบิ่นไหมอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการตีราคาก็ต้องตีดีๆนะครับ ราคาก็จะอยู่ในเลนนี้นะครับ มาดูองค์ถัดมานะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อสีขาวนะครับเนื้อขาวฝังตะกรุดเงิน ตะกรุดเงินแบบนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อขาวฝังตะกรุดเงินปัจจุบันนะครับเล่นหากันอยู่ที่ประมาณราคา 20,000 ปลายๆนะครับ 27,000 28,000 จนถึง 40,000 นะครับ ราคาจะอยู่ในช่วงนี้ขึ้นอยู่กับสภาพพระเครื่องเป็นหลักนะครับ เนื้อสวยๆบอลสวยๆนะครับก็อาจจะเห็นสัก 35,000 ถึง 40,000 ก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ราคาจะอยู่ในช่วง 20,000 ปลายๆถึง 35,000 สวยสุดต้องสวยจริงๆนะครับถึงจะต้องซื้อ 40,000 เนี่ยนะครับ ราคาจะอยู่ในเรทนี้ สำหรับเนื้อขาวตะกรุดเงินพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ถัดมานะครับ จะเป็น เนื้อชมพู ตะกรุดทองคำนะครับ เนื้อนี้นะครับก็เป็นเนื้อที่หายากนะครับเนื้อชมพู ปัจจุบันนะครับเนื้อชมพูพิมพ์ใหญ่ตะกรุดทองคำนะครับเล่นหากันอยู่หลักหมื่นไปปลายๆนะครับ ประมาณ 80,000 ถึงแสนนะครับประมาณนี้นะครับ คืออย่าไปซื้อเกินแสนนะซื้อเกินแสนจะเหนื่อยนิดนึงนะครับก็เหมือนกับซื้อพระเต็มราคานะครับ ปัจจุบันอ่ะซื้อกันได้ไปอยู่ประมาณสัก 80,000 ถึงแสนตามสภาพพระนะครับ องค์ถัดมานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่หายากกว่าตะกรุดทองคำเมื่อกี้นะครับจะ สร้างจำนวนน้อยกว่าเป็นเนื้อชมพูนะครับด้านหลังจะฝัง ตะกรุดเงินนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝังตะกรุดทองแดงนะครับ เงินทองแดงแบบนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับเล่นหากันอยู่แสนบวกลบ องค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อชมพูนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อชมพูฝังตะกรุดเงิน แบบนี้นะครับ ก็มีไม่เยอะเหมือนกันนะครับหาค่อนข้างยาก ก็เล่นกันอยู่ประมาณสัก 4,000 ถึง 60,000 นะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อชมพูตะกรุดเงินนะครับ ในหนังสือเนี่ย ถ่ายออกมาเหมือนเป็นเนื้อขาวนะครับแต่จริงๆอาจจะเป็นเนื้อชมพูนะครับเนื้อชมพูโซนจะประมาณนี้นะครับ องค์นี้นะครับจะเป็น พิมพ์ใหญ่เนื้อดินเจ็ดโป่งนะครับ เนื้อดินเจ็ดโป่งเนี่ยจะไม่มีฝังตะกรุดนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นยันห้าแบบนี้นะครับ เนื้อดินเจ็ดโป่งนะครับเนื้อนะครับลักษณะของเนื้อเนี่ยจะออกสีเทา นะครับจะไม่ใช่เทาเข้มนะครับจะเป็นเทาอ่อนๆแบบนี้นะครับ ลักษณะสีเทานะครับเนื้อดินเจ็ดโป่ง ปัจจุบันนะครับเล่นหากันอยู่ประมาณหลักหมื่นปลายๆนะครับไม่ข้ามแสน นะครับเมื่อก่อนเนี่ยข้ามแสนอยู่นะครับปัจจุบันเนี่ยไม่ข้ามแสน ช่วงพีคๆเนี่ยเคยขายได้องค์ละประมาณสัก150,000บวกลบนะครับปัจจุบันเนี่ย ประมาณสัก 80,000 ถึงแสนนะครับเรทจะอยู่ประมาณเนี้ย นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปจะมาดูที่พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กองค์นี้นะครับ จะเป็นเนื้อขาว ฝังตะกรุดเงิน แบบนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับเล่นหากันอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ ประมาณสักหมื่นถึง12,000 13,000เนี่ยเรทจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูพิมพ์เล็กเนื้อขาวไม่ฝังตะกรุดนะครับแบบไม่ฝังตะกรุด ปัจจุบันเล่นหากันอยู่ 4,000 ถึง 6,000 ตามสภาพพระนะครับความสวยของพระแต่ละองค์เนื้อผงมีเสน่ห์ สภาพพระนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาสภาพพระนะครับดีๆว่าควรจะให้ราคาที่เท่าไหร่ นะครับหลักๆก็จะอยู่ประมาณสัก 4,000 ถึง 6,000 พิมพ์เล็กนะครับ องค์ท็อปเนี่ยจะเป็นองค์นี้นะครับ เนื้อชมพูตะกรุดทองคำ แบบนี้ ปัจจุบันน่ะเล่นหากันอยู่ประมาณสัก 60,000 บวกลบ 6,000 ถึง 70,000 น่ะนะครับประมาณนี้นะครับ เรทจะอยู่ประมาณนี้ องค์เนี่ยก็จะถือว่าเป็น องค์ท็อปนะครับของพิมพ์เล็กนะครับเนื้อชมพูตะกรุดทองคำนะครับลองสังเกตเนื้อชมพูดีๆนะครับ ชมพูจะสีอ่อนๆนะครับจะไม่ใช่สีเข้มนะครับถ้าเกิดเจอสีเข้มๆเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อชมพูทำ นะครับ เนื้อชมพูตามธรรมชาตินะครับของรุ่นนี้นะครับจะออกชมพูเรื่อยๆชมพูอ่อนๆนะครับ ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อชมพูแบบไม่ฝังตะกรุดนะครับ ราคาเล่นหาในปัจจุบันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 15,000 บวกลบ 13,000 ถึง 17,000 นะครับเรทจะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ องค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายก็คือองค์นี้ พิมพ์เล็กเนื้อดินเจ็ดโป่งนะครับออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ปัจจุบันนะครับ เนื้อดินเจ็ดโป่งพิมพ์เล็กเล่นหาก็อยู่ประมาณสัก3,000 ถึง 40,000 ต้นๆนะครับเรทประมาณนี้ตามสภาพพระเครื่องนะครับ ครับนี่นะครับก็จะเป็นราคากลางของขุนแผน ปี 43 นะครับ หนังสือที่ผมเอามา ให้ศึกษากันในวันนี้นะครับก็จะเป็นหนังสือเล่มสีชมพูนะครับ หนังสือเล่มสีชมพูแบบนี้นะครับหลวงพ่อในใจเรานะครับเป็นหนังสือมาตรฐานนะครับ ของวัดหนองกลับ สำหรับภาพพิมพ์นี้นะครับมีของเก๊นะครับ จำนวนมากต้องบอกว่าจำนวนมากนะครับปัจจุบันนะครับของเก๊ สามารถออกบัตรรับรองได้นะครับของบางสถาบันเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่จะเข้ามา ศึกษานะครับหรือสะสมในพระพิมพ์นี้นะครับในพระรุ่นนี้ก็คือ2543ขุนแผน43นะครับต้องศึกษาดีๆนะครับพยายามนะครับเล่นพิมพ์ นะครับพิมพ์ตามหนังสือนะครับ จบแน่นอนถ้าเกิดเล่นพิมพ์ตามหนังสือนะครับอย่าพยายามไปเล่นพิมพ์นอกตำรานะครับ ราคากลางขุนแผนปี 43 หลวงพ่อสาครวัดหนองกรับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ มีอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะมาตอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ